ชาวราศีสิงห์ถ้าเกิดเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะเรื่องแรกครับคือเรื่องของ เงินนะครับแต่เราบอกก่อนว่าดวงชะตาตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่9นะฮะก็คือวัน จันทร์นะฮะถึงวันอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้แหละ เรื่องแรกครับคือเรื่องของเงินครับ มันมีข่าวดีเรื่องเงินนะฮะ ยกตัวอย่างครับมีเงินเข้าหรือเงินพิเศษหรือได้ซื้อของถูกใจใช้เงินคุ้มค่าต่อ สิ่งที่เราจำเป็นต้องได้นะฮะ จังหวะดาวมันเด่นเรื่องของรายรับพิเศษนะครับบางทีเพื่อนอาจจะ มีเงินที่คาดไม่ถึงเข้ามา มีโอกาสได้ เงินนะฮะที่แบบพิเศษนะหรือได้ซื้อของถูกใจนะฮะ เรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่ จับจ่ายใช้สอยเยอะเหมือนกันนะครับ หรือว่าบางทีเราอาจจะต้องหาเงินเพื่อชำระหนี้สินนะฮะโอเคก็มีเงินในส่วนนั้น มันจะมีดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ การติดต่อเจรจาต่อรองการพูดคุย ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกนะครับประสบผล สำเร็จไปอย่างดีนะครับเป็นช่วงสัปดาห์ที่เด่นเรื่องงานนะฮะ ภารกิจต่างๆมีความคืบหน้าดีนะครับแล้วก็อารมณ์ร้อน หรือว่าไปนะฮะสิ่งที่ต้องระวังคืออารมณ์นะครับ อารมณ์มันจะกรุ่นๆแรงๆนะฮะ ว่าไปในช่วงนี้แน่นอนว่าอาจจะมีคนมาพูดให้เราไม่เข้าให้เราแบบไม่สบายใจนะฮะหรือว่า มีคนทำงานแล้วไม่ได้ดั่งใจครับอารมณ์เลยค่อนข้างจะแรงๆหน่อยหรือว่ามี อะไรสักอย่างที่สะกิดอารมณ์เรานะครับแต่ทีนี้ ไม่ต้องกลัวนะฮะมันก็เป็นแค่อารมณ์ผ่านมาผ่านไปเพียงแต่ว่าระวังอย่างคือคำพูดวาจา เพราะว่าถ้าอารมณ์ไม่ค่อยดีแต่ปากมันไว ฉะนั้นช่วงนี้ระวังวาจามากกว่านะครับอารมณ์ในคนยังไม่ค่อยรู้ แต่วาจาที่ออกไปเนี่ยคนรู้นะครับฉะนั้น ช่วงนี้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงาน กับแฟนนะกับคนที่บ้านนะครับคนในครอบครัวนะครับเนี่ยแล้วถ้าเรารู้ล่วงหน้า เราก็จะได้ ไม่ต้องเครียดมากนะครับแล้วก็ประการต่อมา อันนี้มันเป็นเรื่องอุปสรรคบ้างนะครับ สัปดาห์นี้เพื่อนๆโฟกัสเรื่องการสื่อสารนะฮะการสื่อสารการพูดคุย การทำกิจกรรมอะไรต่างๆมี อุปสรรคก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยแก้แล้วค่อยเคลียร์นะฮะบางทีอาจจะคุยแล้วเข้าใจไม่ตรงกันนัดหมาย หรือตกลงแล้วมันไม่เป็นไปตาม ที่เคยคุยกันนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นอุปสรรค ทีนี้ เราดูอย่างนะฮะระยะนี้คือการแก้ปัญหาเผื่อว่าเพื่อนๆช่วงนี้ มีปัญหาที่ต้องเคลียร์ต้องแก้ต้องรีบจัดการนะฮะก็รีบจัดการให้ไวเพราะว่า ช่วงกลางหรือปลายสัปดาห์อาจจะมีงานเร่งด่วน หรือภารกิจเสริมเพิ่มกว่าปกตินะครับมันเป็นได้ทั้งงานประจำ แล้วก็งานพิเศษ หรือมี อะไรที่มันด่วนจีนะฮะจะต้องรีบเคลียร์นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่า ให้สบายใจได้อย่างว่า เรื่องต่างๆเดี๋ยวเคลียร์ แล้วก็แก้ได้ทั้งหมดนะครับไม่ต้องกลัวอุปสรรคต่างๆเนี่ย สามารถจะรับมือได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันต้องรีบเร่ง ในการเคลียร์ในการแก้ในการเก็บงานในการจัดการปัญหาต่างๆให้ไว ข้อดีอย่างครับคือมีคนช่วยนะครับ สัปดาห์นี้ดีคืออุปสรรคมาเยอะแหละนะฮะแต่พอจะเอ่ยปากให้ใครช่วยหรือพอจะไหว้วานให้ใครช่วย เรื่องสำคัญสำคัญได้นะครับ ดาววาจาเด่นถ้าสมมติว่า ช่วงนี้ต้องคุย เรื่องอะไรก็ตามนะครับ มันมักจะมี คนยั่วยุอารมณ์ก่อนนะครับแต่ทีนี้ไม่ต้องกลัวว่า อุปสรรคต่างๆหรือวาจาต่างๆท้ายที่สุดแล้ว คนจะเข้าใจเรานะครับ คือคำพูดเราแรง ตรงไปตรงมาไม่ชอบอ้อมค้อม แต่เราจะเจอคนที่รับความจริงไม่ได้นะครับอันนี้สำคัญนิดนึงนะฮะ ส่วนเรื่องที่น่าโฟกัสอีกอย่างครับในช่วงนี้คือคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะฮะ หรือเข้าของเครื่องใช้มีเหตุให้เสียหายสูญหายหรือพังนะฮะยานพาหนะนะครับมีปัญหาเนี่ยบางที เรื่องคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะฮะญาติพี่น้องคนใกล้ตัวนะครับ แสดงว่ารอบตัวเรานะครับใน วงรอบของสัปดาห์นี้ หลายสิ่งหรือหลายท่านหรือเข้าของเครื่องใช้นะฮะเห็นไหมว่ามีทั้งป่วยไม่สบายคนรอบตัวนะครับ เข้าของเครื่องใช้มีปัญหาเห็นไหมฮะแปลว่าสิ่งที่เป็นสมบัติหรือสิ่งที่เป็นคนของเรารอบตัว มีปัญหากันพร้อมๆกันนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้เราก็ดูแลร่างกายเราแล้วก็คอยเตือนคอยดูแลคนใกล้ชิดใกล้ตัวด้วยนะครับ ข้าวของเครื่องใช้อะไรที่มัน ทำท่าจะไม่ค่อยดีรวนๆก็จะรีบซ่อมก็ได้นะครับประการต่อมาครับ อันนี้ระวังคนเข้าใจผิดนะฮะอันนี้บางที เราคุยหรือสื่อสารแล้วไปแล้วก็คนเข้าใจผิดฉะนั้นสิ่งต้องระวังก็คือการเข้าใจผิดจริงๆแล้วคนราศีสิงห์เนี่ย สัปดาห์นี้ถามว่า มัน มีอุปสรรคไหมก็บอกว่ามีมากกว่าปกติ แต่ผลลัพธ์หรือทางแก้ปัญหาสุดท้ายเราก็ เลาะเลี้ยวนะครับไปจนเจอทางออกของมันอยู่ดีนะฮะ มันเหมือนกับเราขับรถไปไหนสักที่หนึ่งแล้ว มันเป็นช่วงของการหลงทาง มันเลยล่าช้าเพราะมีอุปสรรคจุกจิกตลอดทางในงานหรือภารกิจของเรา แล้วเราก็ค่อยแก้ทีเรื่องทีเรื่องจนสุดท้ายก็เจอทางออกนี่คือ สโลแกนของสัปดาห์นี้นะฮะฉะนั้นอดทนนิดนึง มันเป็นแค่อุปสรรคผ่านมาผ่านไปนะครับมันไม่ยั่งยืนแล้วก็มันไม่อยู่นานหรอกแล้วก็แก้ได้ไวด้วย หาทางออกได้ไว ฉะนั้นใจเย็นๆนะครับค่อยๆแก้ไปทีเรื่องแก้ไม่ได้ก็ดูว่าหาคนมาช่วยได้ไหม ถ้ายังหาไม่ได้ทำอย่างอื่นก่อนไหม อะไรที่มันเร่งกว่านะฮะแล้วสักพักหนึ่งสมองเริ่มโปร่งค่อยกลับมาแก้ ข้อดีครับเรื่องนี้คือมันยังเป็นข้อดีนะ คือถ้ามีเรื่องติดขัดเรื่องเงินทองมันยังหมุนได้นะฮะ ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับแต่หมุนเงินได้ให้สบายใจเรื่องการหมุนเงินพอสุดท้าย เรื่องรายรับต่างๆนะฮะดูแล้วยังพอ มีโอกาสใหม่ๆหรือมีโชคฟุกๆนะครับ เรื่องเงินรอดแล้วกันนะครับในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็แต่ค่าใช้จ่ายเยอะอะไรที่เบรกๆเบาๆนะครับจะช่วยได้เยอะนะฮะ สุดท้ายครับในช่วงนี้ดาวเกี่ยวความรักเด่นคือยังพอคุย ยังพอไว้วานให้ช่วยพอจะ ให้เป็นที่กำลังเป็นกำลังใจนะฮะให้ช่วยแก้ไขบางเรื่องได้นะครับ สรุปนะฮะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีความขลุกขลักเบื้องต้นก่อนเสมอ ให้อดทนค่อยๆแก้ไปทีเรื่องและจะสำเร็จทุกเรื่อง นะครับแล้วก็เรื่องเงินก็หมุนได้ แต่ค่าใช้จ่ายเยอะนะอะไรที่ยังไม่จำเป็นเบรกได้เบรกมันก็จะได้มีเหลือ ความรักเด่นคนช่วยเหลือมีผู้ใหญ่ยังเมตตา คนที่เคยช่วยเหลือมา ก็สามารถกลับมาช่วยเหลือได้อีกนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ โอเคครับโชคดีครับในรอบวงรอบของสัปดาห์นี้3-9ครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ